Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime?
ดูนะครับ หมอกเยอะมากครับ
Thanks for asking, doing just fine. Can I
ใส่บาตรหน้าละ
you're looking real
ใส่บาตรอยู่ข้างหน้าโรงแรมเด้อ
before I get high. When you came into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You hit harder than
ข้าวเข้า
July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, the smile you give, you're so sweet. I've been feeling nothing lately without you. I know that something special about you. You, you, you,
เนี่ยถ่ายวิดีโอเลย ถ่ายวิดีโอเลยครับ
R three hundred, Marshall Summit, Betty Titty, Call it tipsy, feeling got all good, getting cross, heading low on the rocks. Crazy but I'm not like Lou. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. With a cheer to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured.
มาอีกครับไม่งั้นมา ถึงร้อยลูก
Sitting by the wall and they're leaning. To my mind on the balance of dreaming.
รับพรนะจ๊ะ
Been
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
there's something really special about you, about you, about you, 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 you. I've been feeling nothing lately without you.
อ้าวนี่ขันเตรียมใส่บาตรครับ อยู่ที่ ถนนคนเดินเชียงคานตอนเช้าๆนะครับ นี่ขันเตรียมใส่บาตรแต่ผมใส่เสร็จไปแล้ว
แต่ว่า
ตามนี้นะท่านผู้ชมสวยงามมากเลยนะครับ ติดตามที่ช่อง เจ ที Channel นะครับ จะเห็นหลายๆช็อตนะครับ คือประเพณีที่ ถนนคนเดินเชียงคานตอนเช้าๆนะครับ เตรียมใส่บาตรก็เป็นประมาณนี้นะครับ ครับท่านผู้ชม บรรยากาศเช้าๆจะขึ้นไปบนภูทอกนะครับ ไปดูหมอก ไม่เคยเห็นหมอกครับ อืมกำลังมา ขี่ ขี่รถ ตู้มาจอดไว้ที่ลานจอดรถ มันจะเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ เทศบาลหรืออบตเขาทำไว้ต้องขี่รถ ท้องถิ่นขึ้นไปนะครับ อ่าถึง อันนี้ไงครับอยู่ตรงบ้านมันป่าภูทอกครับ อ่า
ค่าฝากรถ ค่าฝากรถยี่สิบบาท
อืม ขึ้นทะเลหมอกสามร้อยหกสิบองศานี่ครับท่าน ตามขึ้นไปดูนะครับตามไปดูครับ ที่ช่อง เจ ที Channel นะครับ ดำเนินรายการโดยปู่หลาวนะครับ วันนี้ปู่หลาวพามา ที่เชียงคานจะขึ้นไปดูทะเลหมอกครับท่านผู้ชม เอออันนี้ก็ขายข้าวจี่นะครับ เราจะไปที่ไหนครับ เราจะไปไหนนี่
ขึ้นไปบนภูไปดูทะเลหมอก
ดูทะเลหมอกนะครับ
ระวังถอยหลัง
อ้าวตอนนี้ก็มาถึงที่ซื้อบัตร รถโดยสารครับ
แม่นแล้วยี่สิบห้าบาทเด็กแม่นเนาะ
คนละกี่บาทนะครับ
คนละยี่สิบห้าบาทไปกลับนะครับ
โอเค ไปกลับนะครับคนละยี่สิบห้าบาทครับถูกมากครับถูกมากอันนี้เทศบาลหรืออบตครับ
อันนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนครับ
โอเคโอ้วิสาหกิจชุมชน ไปรถรออยู่ตรงนี้ครับ รถรออยู่ตรงนี้นะครับตะกร้าเอาทำอะไรครับกดเจียวเหรอ กดเจียวหรือใส่บาตร
ใส่บาตรที่เราซื้อมา
อ๋อ นึกว่าไปให้เจ้าไอ้คนโชเฟอร์รถ เบิดพอดีพอดี อ่ารถรออยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนจะขึ้นภูทอกจะต้องขี่รถ รัฐวิสาหกิจชุมชนของ คนอยู่ตรงนี้ ชุมชนแถวนี้ฮะเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน เราจะรถเราขึ้นเองไม่ได้ครับ อ้าวตามไปดูครับว่าหมอกเป็นยังไง ขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้ว เนี่ย เออ
ครับผมไปเลยครับไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับไปเลย
<laughs> ทำไมพูดอย่างนั้นทำไมพูดอย่างนั้น อ่าขึ้นแล้วนะครับภูทอกครับ อ้าวรถสวนลงมาแล้วนะครับนี่ ตามไปดูข้างบนนะครับตอนนี้กำลังขึ้นครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับหมอกยิ่งเยอะครับ หมอเจมส์โบกมือหน่อยหมอเจมส์ ไปเลยลูกพี่ สวนกันสวนกัน โอ้โหยิ่งสูงยิ่งหนาว โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าหมอกภูทอกเชียงคาน โอ้โห โอ้ เราก็ฟิตแต่ว่าเครื่องเรา สุดยอดเลยครับป๋าไปเลยลูกพี่ เออ โอ้โหมองไม่เห็นนะ โอ้แสงจะออกมาแล้ว แสงออกมานี่หมอกหมดเลยนะเนี่ย โอ้โห ว้าวถึงแล้วครับจุดชมวิวภูทอกครับ เชียงคานอ่าถึงจุดหมายแล้วถึงฮอดแล้ว อืมอ่า บรรยากาศข้างบนนะครับ อือหือ แสงจะขึ้นแล้ว แสงดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้ว เอาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวหมดแสงจะถ่ายไม่สวย ขอบคุณครับป๋าสุดยอด บรรยากาศข้างบนนะครับ ฮอดแล้วภูทอดเชียงคานแฮ นี่ตรงนี้จะนางมาถ่ายตรงนี้ละ ถ่ายตรงนี้แล้วมาถ่ายตรงนี้เลยทุกคน ฮอดแล้วนี่ฮอดแล้วนี่ อืมอืมไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่รู้ว่าใครมา ฉีดสามเข็มแล้วไปถอดถอดเลย มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าด้วยกันเข้าด้วยกัน อืม ก็หมอกแบบนี้แหละ เออมาทางนี้ด้วยรถมาทางนี้ด้วยเออ อ้าวมองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับถอดแมสก็ได้นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
When there's no more hope is left in me,
โอเค ได้ครับเชิญเลยครับ เอาให้เพื่อนก่อนให้เพื่อน
I see what comes my way, and I'm always lost.
ก่อน เอาถ่าย
There's nowhere else to
ถ่ายผมกับเจ๊นางตรงนี้นะ
ได้เลย
เออ
go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear.
อ่าน้องเพลงถอยมา หน่อย
Giving up is all that I can.
ถอยมาลูกหนึ่งสอง
Surrender to you.
กล้องไม่ได้ตัวน้อย
Take me in your arms and
บรรยากาศของหมอก
ได้ไหมคุณหมอเจม
With your love,
ผมว่ามันเป็นวิดีโอ
ไม่ไม่วิดีโอผมถ่ายตลอดครับกล้องก็ถ่ายกดตัวนี้ปุ่มนี้ข้างล่างนี่ไง
อ๋อ
นี่ไงตัวนี้กดนี่กล้อง
เออตะกี้กดอยู่มันก็จับแต่มันก็เดินต่อไปฮะ
โอ้เออได้ได้
Me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again.
อะไร
Your love is all I ever need.
โดน น้ำบ่
No one else Fill my heart like
เอามองไหนเจ้าบัดนี้ใช่
you
โอ้มันติดมันลงต้นไม้ไง
ใช่ครับมันมันเกาะแล้วก็หยด
เกาะที่ต้นไม้
โอ้โหผมเปียกเลยวะ
And there's no more fears left in me.
โอ้เป็นน้ำอันนี้เลย
I can see you light my way, and you're always
เหลือแต่เสื้อนะไม่ใส่เสื้อ
There's nowhere I could be.
มาพี่ นั่ง
All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold with your love.
ทางนี้ทะเลหมอกทาง นี้
Find my rest and I can see
อืมมุมนี้ก็สวยดีครับท่านผู้ชม
you lead me. You,
มุมนี้ก็สวยมากเลย
you make me hope again.
มีโอกาสก็มาเที่ยวดูครับผม
Your love is all I ever need.
ที่เชียงคานนะ ครับ อืม
Never knew this love can make my
อืม นี่คือทะเลหมอกนะครับ
heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like
นู่นเรือเรือนู่นเสียงเรือนี่เรืออยู่ทะเล
you
เรือแม่น้ำโขง
นู่น เรืออยู่ทะเล
You pull me out of
คนขึ้นมาแล้ว
<laughs>
deepest water so I can breathe again.
อาเราเล่นนะ
I dive into your love so I could feel my breath again.
อ่าตอนนี้
Whenever you call my name,
ทะเลหมอกก็ สวยงามอยู่นะครับแต่ว่า
I will run to you.
ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็จะเห็น ลางเดือนลางนิดนึงหมอกเยอะมาก
You give me strength to carry on, pull me into you.
หมอกเยอะมาก นักท่องเที่ยวก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
You give my life again.
ที่ภูทอกเชียงคานนะครับอืมประมาณนี้
You, you make me hope again.
สวยงามมาก
Your love is all I ever need. Never knew this
จะเป็นช่วงๆนะถ้า
love could make my heart beat.
ฟ้าฟ้าเปิดก็สวยครับ อ่าที่เชียงคานนะครับภูทอก
You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like
ครับได้ตรงนี้ก็ได้ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้
you do.
ฟิลตอนมีแสงตะวันฮะมันจะเป็นแบบนี้
Fill my heart
ทะเลหมอกของภูทอกครับ นี่ หลังจากมีแสงตะวันนะมันจะเหมือนแฟลชส่องลงมานะครับท่านผู้ชม
When there's
พอลงมาแล้ว
no more hope is left in me,
หมอกทะเลหมอกนี่สวยงามมาก
I can see what comes my way,
แต่ ตอนเช้ามืดยัง ไม่มีแสงเหมือนมันก็ไม่มีแฟลช นี่
and I'm always lost.
มันก็จะมัวมัวนะแต่ตอนนี้สวยมากเลยครับ
There's nowhere else to go.
นี่ สวยมากเลยครับท่านผู้
All I do is fall.
ชม
Feels like I can make it
สวยมากเลย อืมนี่ คือทะเลหมอกภูทอกเชียงคานนะครับ
more than I could bear. Giving up is all that I can.
อ่า ตามนี้นะครับท่านผู้ชม สุดสวยเลย
Surrender to you.
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ คุณหมอสุดยอดเลยตรง
Take me in your
นี้
And hold me.
หนึ่ งสอง
With your love, find my rest and I can see
หนึ่ง โอเค
you lead me.
หนีหมดแล้วเปล่า
You, you make me hope again. Your love is all I ever need.
อืม
Never knew this
อืม
love can make my heart beat. You,
อืม
you hold my world again.
สวยเลย ตอนนี้เห็นไหม สุดยอดเลย
Your love is all I ever need.
อืม ก็ เหมือนกับเหมือน อ่า อืม
No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me.
เข้าไปเลยครับ ใครจะเข้าเข้าไปเลยครับ
I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead.